ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่เราก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือไม่ได้จำกัดช่วงระยะเวลาในการดูนะคะ จะดูเวลาไหนก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็จะเฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่กำลังคุยกันอยู่ ดูใจกันอยู่ ไม่ได้มีสถานะอะไรหรือไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ ถ้าสถานการณ์ที่วางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์ 2เหตุการณ์นะคะ คุณก็ดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงไม่เป็นไรเลยค่ะ ก็ไปดูหัวข้ออื่นก็ได้นะคะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเป็นไพ่8ไม้นะคะ ความคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ในรูปแบบที่ไปไปมาๆก็ได้นะคะ ถ้าในตอนนี้ค่ะ เขาหายไปนะคะกวางคิดว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ เพราะว่าไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ของการ reunion เนาะ การกลับมาพูดคุยอะไรแบบนี้นะคะ นะ แล้วก็บางคนที่ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ยังเป็นคนคุยอยู่เนี่ยค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคนนี้ยังมองเราเหมือน เป็นพี่เป็นน้องก็ได้นะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้มองว่าเป็นคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีความพิเศษเนาะในการคุยแบบรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ อาจจะเป็นรักออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะต่อมาค่ะ เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ บางทีความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่คืบหน้าก็เพราะว่าตัวคุณเอง อาจยังมีความ ระแวดระวังกับความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ toxic มาก่อนนะคะ เราก็อาจจะเป็นการฝังใจทำให้เรายังคงระวังกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ แล้วตัวเราเนี่ยอาจจะยังไม่ปล่อยใจไปนะคะ สิ่งที่วางพูดไปมันสามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ยังไม่ปล่อยใจมาให้เราเต็มที่เนาะนะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ High Priestess นะคะ แล้วก็2เหรียญค่ะ ยังมีความโลเลอยู่เลยนะคะ โลเลเหมือนประมาณว่า ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีอะ นะ อย่างบางคนเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษแหละ แต่ว่าก็ยังไม่อยากที่จะมีคอมมิชเมนต์ก็ได้นะ นะคะ ยังรู้สึกระวังอยู่อย่างที่กวางบอกไปเนาะ มีความสับสนนะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ Empress ค่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจก็ได้นะคะ หรือ มีความตะขิดตะขวงใจนะว่าการที่เขาไม่ให้ความชัดเจน การที่ยังเป็นคนคุยอยู่แบบนี้ เขามีใครหรือเปล่า เขาคุยกับเรา เขาคุยกับเราเนี่ยคนเดียวหรือเปล่านะคะ มันยังมีความแบบตะขิดตะขวงใจเนาะ นะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยกวางคิดว่าอยู่ในรูปแบบที่ บางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกให้เขาไปแล้วนะ นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรอีกบ้าง ไพ่6ไม้ค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะคะ ระยะทางมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคเหมือนกันเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะ เป็นรักออนไลน์ แล้วก็อยู่กันไกลนะคะ ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันที นะ หรืออาจจะยังไม่เคยเจอกันเลยก็ได้ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ไม่สามารถที่จะไปข้างหน้าได้ก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ เป็นไพ่ธาตุลมนะคะ อัศวินถือดาบค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยกันเองเนี่ยก็ได้นะคะ ก็คือราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ หรือว่า คนคนนี้นะคะ มีลักษณะที่ ใจร้อน นะคะ เอาแต่ใจนะคะ ขี้หงุดหงิด นะ อาจจะมีเหวี่ยงเบาๆนะ ขนาดเป็นแค่คนคุยนะ อาจจะมีเหวี่ยงเบาๆนะคะ นะ เราก็อาจจะเป็นคนที่ เหมือนใจร้อนวู่วามอะค่ะ ด่วนคิดด่วนพูดด่วนทำอะไรทุกๆอย่างเลยนะคะ นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่3ดาบค่ะ ไม่ใครสักคนนึงเนี่ยแหละค่ะนะคะ ที่ยังคงฝังใจกับความรักครั้งเก่าอยู่นะคะ แล้วไม่สามารถปล่อยวางได้ ปล่อยวางในที่นี้วางหมายถึงความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกมันยังคงติด มันคงตราตรึงอยู่ในใจอ่ะ มันยังเจ็บปวดอยู่นะคะ นะ เขาอาจจะยังไม่ลืมคนเก่า หรือไม่ตัวคุณอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าๆก็ได้นะคะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วก่อนหน้านี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดูเจ็บปวดนะ นะคะ หรือไม่นะคะ การที่เป็นคนคุยที่ไม่มีสถานะค่ะ อาจจะอยู่ในโหมดที่เป็นรักเรา 2-3 คนก็ได้นะคะ นะ ถึงยังไม่ได้มีสถานะ เพราะว่าเป็นไพ่เลข3เนาะ 3 ดาบนะคะ แล้วก็มี High Priest แล้วก็ Empress ค่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะ หรือไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะเตือนอะไร อยากจะแนะนำอะไรก็ให้ไพ่ขึ้นมานะคะ ไพ่ Lover ค่ะ ตามด้วย 6 ดาบนะคะ The Fool ค่ะ Devil นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ เป็นไพ่2ดาบค่ะ กวางคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ เวลาคุณคุยกันเนี่ย มันก็มีความรู้สึกดีแหละ มันมีความรู้สึกอินแหละ พอห่างไปมันก็รู้สึกคิดถึง ถวิลหา แต่บางทีคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ระยะยาวก็ได้นะคะ คุณอาจจะยังคงสับสนนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นจริงหรือว่ามันหลอก เรารู้สึกกับเขาจริงๆ หรือว่าเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเลย หรือว่าเราเอาเขามาเป็นค่าเวลานะ อันนี้มันสามารถสลับกันได้นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเขาที่คิดแบบนี้เช่นเดียวกันเนาะ หรือมันมีความแบบสับสนวุ่นวายอะว่าเฮ้ยเราอยากได้ความสัมพันธ์นี้จริงๆหรอ กับมันสบายใจจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามีความสัมพันธ์นี้แล้วมันรู้สึกหนักใจ มันรู้สึกจะต้องกังวลหรือเปล่า นะ มันก็คิดเยอะคิดมากอึดอัดไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่าแบบจะทำยังไงดี ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ค่ะ กวางคิดว่ามันยังคงเป็นคนคุยอยู่นะ คนคุยไม่มีสถานะคุยไปเรื่อยๆนะคะ ห่างกันไปกลับมาก็จูนกันติด โอ้ห่างกันไปกลับมามันก็ยัง spark กันเหมือนเดิมนะคะ มันยังอินกันเหมือนเดิมนะ แต่ว่าตัวเขากับตัวคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมี commitment ก็ได้นะคะ แบบอยากที่จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยากที่จะห่างหายจากชีวิตของกันและกันน่ะ ไม่งงเนอะคือแบบไม่มี commitment ไม่มีสถานะก็ได้ แต่ว่า ก็มันตรงเนี้ยสถานการณ์เนี้ยมันค่อนข้าง unique เนอะมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นกลุ่มใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอองคิดว่าอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆที่มีความรู้สึกแบบนี้ค่ะที่แบบอาจจะแบบคุยไปเรื่อยๆยังไม่ได้ต้องการที่มีความสัมพันธ์อะไรอะไรมากนักนะคะแต่ก็ต้องระวังด้วยนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันจะมีเรื่องของ18บวกเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ บางทีเนี่ยการที่เราอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องแบบนั้นก็ได้นะ เรื่อง18บวกก็ได้นะ คุยแล้วมันรู้สึกหายเหงาอะอยู่ด้วยแล้วมันก็มีเรื่องแบบนี้เข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นอาจจะต้องระวังนะคะดูแลตัวเองเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่า ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง10ดาบนะคะ บางทีตัวคุณนั้นน่ะ อาจจะแบบ เหมือน เราไม่เจ็บหรอก เราเข้าลงเหมือนลงไปเล่นเกมอ่ะเราไม่เจ็บหรอกเราไม่เป็นไรหรอกแต่สุดท้ายแล้วบางทีอ่ะต้องระวังนะตัวคุณนั้นนะอาจจะเจ็บเองนะ นะอาจจะเจ็บเอง10ดาบนะคะ ต้องระวังนะคะ1ไม้ค่ะ แล้วก็7ดาบค่ะ หรือว่าถ้าในตอนนี้ค่ะ คุณยังคงติดอยู่กับความรู้สึกเก่าๆของคนเก่าๆ แฟนเก่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ บางทีเราอาจจะต้องปลดแอกออกมาแล้ว เราอาจจะต้องปล่อยวางความรู้สึกตรงนั้นไป ไม่ต้องแบบกลัวในการที่จะให้ใจกับคนปัจจุบันน่ะไป เรียนรู้ไปเลยค่ะ ใจแลกใจนะ ทุ่มเทไปเลย เริ่มต้นใหม่ไปเลย อย่าไปแบบกล้ากลัวอาจจะเพราะเคยเจ็บมาก่อน เคยโดนหลอกมาก่อน ก็เลยกลัวโดนหลอกนะคะ จนเราแบบว่ายื้อยักยักอ่ะ นะ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่เดินหน้าสักทีนะ บางทีเราอาจจะต้อง ทิ้งไปแล้ว โอเค เราก็เริ่มต้นใหม่ รีสตาร์ทใหม่ นะคะ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ มั่นใจทางเดินของตัวเอง และก็ความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเรามีความรู้สึกกับเขาคนนี้ ก็ไม่เห็นเป็นไรในการที่เราจะปล่อยใจไป นะคะ นะ ขอดูต่อค่ะ ว่ามีอะไรอีก 10 ถ้วยค่ะ ไม่แน่นะ การที่คุณปล่อยใจไปครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เฟิร์มขึ้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจินตนาการไว้ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาว long term ก็ได้นะคะกวางขอดูหน่อยค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ King of Swords ค่ะ เขาก็คิดว่าตัวคุณนั้นมีกำแพงเหมือนกันค่ะ กำแพงสูงไม่ใช่เล่นนะคะ แล้วก็ Emperor นะคะ กำแพงค่อนข้างสูง 4 ไม้ ดูสิมันเป็นเสา4หลักเนาะ ดูเหมือนอะไร เหมือนกำแพงไหม เหมือนนะคะ นะ แล้วก็เหมือนบางทีนะคะ เขาก็อาจจะรู้นะคะว่าตัวคุณเนี่ยอยากต้องการความสัมพันธ์ที่มันอบอุ่น ความสัมพันธ์ที่ดี แต่ว่าตัวคุณไม่เปิดใจ นะคะ พอไม่เปิดใจมันก็ทำอะไรไม่ได้ คราวนี้เรามาดูกันต่อ แล้วก็มีไพ่ เก้าเหรียญ โอ้ วันนี้สมองเป็นอะไรเนาะ 9เหรียญนะคะ 9เหรียญก็เหมือนอารมณ์แบบว่า เขามองคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีเนาะ เป็นคนที่ เหมือนอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของ ตัวเอง เรื่องของเงินทองนะคะ เขามองว่าเหมือนตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักอ่ะ นี่คือ สิ่งที่เขามองเห็น นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ นะ ถ้าคุณพร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะมีใครสักคนที่เป็นเขา เราอาจจะต้อง พูด ต้องบอก ต้องมีการแสดง แอคชั่นอะไรบางอย่างเนาะ เดี๋ยวกวางขอดูหน่อยค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกค่ะ The Sun ค่ะ อยู่ด้วยก็รู้สึกดีค่ะนะ คุณก็มีความอบอุ่นให้เขา อยู่ด้วยแล้วมันก็สนุกสนานนะคะ สี่ดาบค่ะ แต่บางทีก็เข้าไม่ถึงเลย จริงหรือเปล่าเอ่ย แสดงว่าตัวคุณนั้นน่ะ มีสองบุคลิกมากๆเลยอ่ะ นะ โดยเฉพาะมิถุนหรือเปล่า มิถุนจะมีสองบุคลิกนะคะ แล้วก็ตามด้วย อัศวินถือถ้วย เขารู้สึกดีๆกับคุณมากๆเลยนะคะ ตามด้วย The Star ค่ะ คุณยังคงเป็น เหมือน ถ้าเขาหายไปอะค่ะ เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ มาต่อนะคะ เขาก็ยังคงรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย เวลาพูดคุยด้วยแล้ว สบายใจอะ เวลาเขามีปัญหาอะไรอะเขาคิดว่าตัวคุณก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีได้นะคะเป็นทางออกให้เขาได้นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อเราอาจจะต้อง ทลายกำแพงของตัวเราทิ้งลงไปนะคะกวางขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงแล้วกันนะ ดูซิว่ามีข้อความอะไรในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID มาเลยก็ได้นะคะ อ่ะใบแรกนะคะ เขาบอกว่าเขาว่าไม่สามารถเป็นในสิ่งที่เป็นคนในแบบที่คุณต้องการได้ นะคะ อ่ะเราก็มีบอกว่าบางครั้งที่เขาหายไปอะนะคะเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณแคร์เขาไหมอ่ะบางคนเนี่ยนะคะคุณอาจจะติดในเรื่องของคนรักเก่าอยู่แล้วเขารู้สึกได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะแบบลองหายไปดูซิว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่าไม่ใช่ว่าคิดถึงแต่คนเก่าอะไรแบบนี้นะคะ นะ บางทีที่เขาเงียบไปอีกเหตุผลหนึ่งเขาก็ ไม่อยากทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องอะนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเนาะเขาบอกว่าเขาอะมีปัญหาในเรื่องของความเชื่อใจก็เป็นไปได้นะคะในช่วงแรกอะที่วางบอกอะค่ะว่า ใครสักคนหนึ่งเนาะไม่คุณก็เขาเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ toxic มาก่อนนะคะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังเจ็บปวดรวดร้าวอยู่เลยอะไรแบบนี้นะคะ นะก็เป็นไปได้ที่ทำให้เขายังไม่ไปต่อกับเราหรือว่ายังไม่ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันก้าวหน้าสักทีเนาะ นี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ วันนี้กวางก็ขอตัวลาก่อนนะคะถ้าเกิดใครอยากจะดูดวงก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะบ๊ายบาย